สวัสดีค่ะ โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ Pananchita ทีม หนึ่งหกแปด ค่ะ นี่เลยกำลังจะเปิดคลิปพี่อั้มพี่เอที่แบบว่าปังอลังมากนะคะ กับสินค้า เพอร์พีช ไฟเบอร์อั้มไฟเบอร์เอ อั้มพัชราภาเอศุภชัย ว่ากินแล้วได้ผลแบบไหน เราไปฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ
นี่ผอมลงกี่โลเนี่ยพี่เอ
แล้ว น่าจะลงสักยี่สิบกิโลค่ะน้องอ้ำเพราะเมื่อก่อนเกือบร้อยอะค่ะ
สู้เลยนะคะ
มันดีจริงๆน้องอ้ำเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เออะเป็นคนที่ถ่ายยากมาก
คือมันเป็นมันเหมือนพวกเราว่าเรามีปัญหาเรื่องเรื่อง
เรื่องขับถ่ายอะตัวพี่เอเนี่ยพี่เอใช่
เรื่องขับถ่าย อันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลย ตอนนี้อ้ำมีตัวช่วยแล้วนะคะ
ส่วน มีตัวช่วยของพี่เอเนี่ยกินแต่เนื้อสัตว์
มันทำให้เรารู้สึกว่าวันวันหนึ่งของเราเนี่ยมันทำให้มันเหมือนอารมณ์ดีอะ
เออ
ปกติมันจะโอ๊ยแน่นปวดท้องปวดท้องก็เนี่ยนะคะอ่ะแนะนำค่ะ
แต่ถ้าเป็นคู่กับน้องอ้ำ ค่ะแนะนำว่า
ใช้เพอร์พีชนะคะ
ช่วยได้พี่โต
เพอร์พีชไฟเบอร์นะคะ
นะคะ
โอ้โห จะต้องบอกว่าตัว คลิปวิดีโอนี้คือปังอลังเวอร์มากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆขอบคุณพี่อ้ำพี่เอนะคะ คือคลิปวิดีโอนี้คือตอบโจทย์กับคนที่อยากหน้าท้องแบนราบ คนที่ทานน้ำน้อย คนที่ขับถ่ายไม่สะดวกนะคะ อันเนี้ยคือจะต้องบอกว่าพี่เอพี่อ้ำเนี่ย ตัวพี่เอเองอะค่ะ ลดน้ำหนักเอ่อลงมาเกือบ ยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วก็ด้วยเอ่อด้วยการตีแบดออกกำลังกายควบคุมอาหาร แล้วก็การที่ทำให้หุ่นเป๊ะได้ นั่นก็คือมีตัวช่วยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เพอร์พีช ตัวนี้แหละค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เพอร์พีช ที่ทำให้หุ่นของพี่เอศุภชัยเป๊ะได้ และที่สำคัญคืออย่างพี่อั้มพัชราภาค่ะ ก็คือเป็นคนที่ทานน้ำน้อย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทานผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ มนก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่านะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อ่า เดี๋ยวมนให้ดู ตัวนี้ค่ะ เพอร์พีช ที่พี่อ้ำเลือกนะคะ เป็นไฟเบอร์ที่หนึ่งในใจของพี่อ้ำต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือสวยปังไม่ไหวอ่ะ และที่สำคัญคือกล่อง เพอร์พีช นะคะ ตอนนี้หน้ากล่อง เพอร์พีช ที่มนถือยังไม่มีรูปพี่อ้ำนะคะ แต่ล็อตต่อไปจะเป็นรูปของพี่อั้มพัชราภาค่ะ ที่จะแบบปังมาก สวยมาก สุดยอดมาก คือหน้าหยิบมาก หน้าแบบกินมากเลยนะคะ เอ่อขอบคุณพี่อ้ำที่ให้เกียรติแบรนด์ Pananchita นะคะ มาเลือก เพอร์พีช เป็นที่หนึ่งในใจในการดีท็อกซ์นะคะ ก็จะมีรูปพี่อั้มพัชราภาอยู่หน้ากล่องตรงนี้นะคะ ตัวแทนจำหน่ายคนไหนสนใจที่อยากจะ สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายในแบรนด์ Pananchita นะคะ เราก็ยินดีมากๆเลยค่ะ นะคะ คือกล่องสวยปังไม่ไหวแล้ว คือแบบ น่ากินอ่ะต้องดูพี่เอนะคะ ดูสิคะว่าตอนเมื่อก่อนอะน้ำหนักเกือบร้อยกิโลนะคะ ปัจจุบันคือตัวเล็กมาก ผอมมาก เอวสับมาก คือสวยมากแม่ คือแบบดีงามมองแล้วคือสวยไปทุกตรงเลยอะค่ะ คือถ้ามองอย่างนี้นะคะ พี่เอคือผอมลงไปมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เกียรติมาถ่ายโปรไฟล์นะคะ ถ่ายแบบให้แบรนด์ Pananchita ได้ ทำการตลาดกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยสับปังมากไม่ไหวแล้วแม่อ่ะขอบคุณบอสหน่อย ขอบคุณพี่อ้ำขอบคุณพี่เอนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เลือกเพอร์พีชให้เป็นที่หนึ่งในใจ ถามว่าตัวเพอร์พีชเหมาะกับใคร ก็จะเหมาะกับ คนที่อยากลดพุงนะคะ คนที่อยากหน้าท้องแบนราบ คนที่อยาก ลำไส้ไม่สะอาดสกปรกหรืออยากดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ คนที่เป็นริดสีดวง คุณแม่หลังคลอดนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย แล้วก็คนที่ทานน้ำน้อย ไม่ทานผัก ไม่ได้ทานไฟเบอร์อะไรเยอะแยะนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยค่ะ แต่มนก็จะต้องบอกนิดนึงว่า คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าคุณแม่ให้นมบุตรที่น้องยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็แนะนำว่าให้เว้นไว้ก่อนนะคะ กับเด็กๆค่ะ ที่อายุยังน้อยๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เว้นไว้ก่อน นอกนั้นทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สุดยอดมาก ตอนนี้มีโปรนะคะ เพอร์พีชไฟเบอร์ สามกล่องแถมหนึ่งกล่องค่ะ พัง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ กล่องไปเลยค่ะ แล้วก็มีเซตหนึ่งเดือนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มนก็ขอฝากไว้นะคะ ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนได้เลยนะคะ ตัว เพอร์พีช ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆค่ะ สำหรับคนที่อยากหน้าท้องแบนราบคนที่ขับถ่ายไม่สะดวก คนที่เป็นริดสีดวง และก็คนที่อยากลดหุ่นนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ เพอร์พีช อั้มพัชราภา เพอร์พีช เอศุภชัย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย